สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่เนาะ มื้อนี้แม่จะพามากิน มื้อนี้แม่จะพามากินอันเมนูตำเนาะจ้ะเนาะ มาจ้า มากินนำกัน มื้อนี้ก็จะมากินกับพ่อบ้านคือเก่าจ้ะ จ้า นี่เมนูตำ
ตำยังไง
อันเพิ่นซื้อมาเด้อจ้ะพี่น้องแต่แซ่บบ่ อู้เป็นแต่แซ่บหอมหอมพี่น้อง เขาเอิ้นอัน
ตำเกาเหลา
ตำเกาเหลาทะเลเนาะจ้ะเนาะ จ้า ก่อนจะกินแม่กะขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนนะคะ ที่มาติดตามเป็นกำลังใจให้แม่นะคะ เข้ามาเบิ่งแล้วกะ อย่าลืมกดไลค์ให้แม่เด้อจ้า กดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้แม่เด้อจ้า มาจ้าตำเกาเหลาอันมีปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกแล้วก็กุ้งสดเนาะ กุ้งสด แล้วก็มีกระปูจ้ะ มีกระปูเพิ่นเสิร์ฟอันเสิร์ฟเส้นมะฮุ่งจักหน่อยเนาะ แล้วก็ผักก็จะมีผักบงจ้ะ ผักบง แล้วก็ผักชีใบเลื่อยเนาะจ้ะ แล้วก็มีต้นหอมจ้ะ มีกะหล่ำนิดหน่อยเนาะ มาจ้า มาแซ่บๆกันเยอะ อันพ่อบ้านเพิ่นซื้อมาแม่นั่งกินกับพื้นเด้อจ้ะพี่น้อง นั่งคัตมาดกินกับพื้น มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน
นะครับพี่น้อง
เบิ่งสีสันรส
กินข้าวนำกันเด้อ
แม่เอาข้าวปุ้นโตนเลยเด้อจ้ะ ข้าวปุ้นโตนเนาะจังแซ่บ
เอาลงท้องก่อนนะ สีจะจวดแท้
พ่อบ้านพ่อบ้านเพิ่นซื้อมาจ้ะ ซื้อมา แม่เอาข้าวปุ้นโตนก่อนพี่น้อง โอ้ยน้ำลายแตะ ได้กินหลายมื้อแล้วเนาะ กุ้งจ้ะกุ้ง
เติมเพิ่นเติมให้เพิ่นครับพี่น้องมื้อนี้เติมปลาแดกให้เพิ่นเพิ่นขาดหลายมื้อแล้ว
อืม มาขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะ อืมเผ็ดด้วยจ้ะนี่ อืมเผ็ดเปรี้ยวหวานแซ่บจ้ะมาแซ่บๆน้ำกัน
อืม
เสียงเล็กน้อย เสียงเด็กอยู่ในเหินอาจจะดังจังน้อย <laughs> หยอกกันอยู่ปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึก ปลาหมึกลวกเนาะแซ่บแซ่บ
เวียนเก็บหมูเจ้าเออ
อืม
แกงเก็บหมูเนาะพี่น้องเนาะ
บงกรอบ เอาเสือนั้นเนาะ ตัวเส้นมะฮุงหน่อยนึงพี่น้อง ซื้อมาประแลบพร้อม แม่เยอะหลายมื้อแล้วเมนูนี้นะ แซ่บแซ่บ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
มีแต่ตอนพริกพี่น้องเลย
ทำไม่เผ็ดก็มีแซ่บเนาะพี่น้อง กระปู กระปูกระปู ปูสดเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเสิร์ฟปูสด ยามมันดอนสตา อืม แซ่บจัง อืม เนื้อปูหวานหวาน เสียงน้ำพุจ้ะ <laughs> หยอกกันอยู่เนื้อเหือน
อืม
อืม
ขอบกักนะพี่น้องเอ้ยเก็บหมูเลย
เริ่มแล้ว เริ่มเผ็ดแล้ว เมื่อคืนนี่อัน ฝนตกเด้อจ้ะ เมื่อคืนนี้ฝนตกแบบมื้อนี้ผัดแดด แดดฮ้อนอีแหละกระปู
มึงข้าวไหม
ปู ปูฝน
ไปดู จริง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 
อืม
ไปดูไก่กันนะพี่ ไปดูไก่
เสียงหลานเด้อจ้ะ
ทำไม
สวัสดีค่ะเดี๋ยวก่อน
สวัสดีจ้าก่อน
สวัสดีค่ะ น่ากินอ่ะ
เผ็ดใช่ไหม
ไม่รู้
พาน้องไปดูไก่ไปเลย
เออ
อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้อง ของโปรดแม่แล้วจ้ะ รุ่นไม่ต้องกินข้าว กินตำหุ่งแล้วเลยกินเมนูตำนี้แล้วเลย
พ่ออาร์ต พ่ออาร์ต
ครับ
อาหารไก่หมด ถุงตักไก่หมด
เอาไงให้ไก่ไปลูกป่ะ
ไปตักอาหาร
ไปเลยนะพาน้องไป
ไปตักอาหารให้ไก่ อาหารไก่หมดแล้ว
อันไหนให้ไก่นะลูก
รู้จักแหน่ไหม แหน่คืออะไร
ตัวนี้เนาะ
อืมส่วนเรื่อง
วิธีที่ กินตำหุ่งมีเฮือเพชรก็คือ เราต้องกินกับผัก
น้ำไม่ลงมันจะไม่กระดิ่งมัน
ถ้าเรามีเฮืออัน เพชรแห้งเราต้องกินผักหลายๆจ้ะ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ มาจ้ามากินน้ำกันเด้อพี่น้อง ถ้าคุณกะ ดูดแห้งไม่ได้จะมาดอนสตา ดอนสตาก็คือ ภาษาไทยกับกระเด็นเข้าตาเนาะจ้ะเนาะ ส่งท้ายอีกจะคำก่อนพี่น้องปลาหมึกนี่ อันดูดกระปูเพชรเนาะ เพราะเพิ่นซื้อมาแต่หน้าแก่เนาะ จ้า แม่เริ่มเพชรแล้วขี้หมูเริ่มมาแล้ว คลิปนี้แม่เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแม่จะกินต่อแบบแซ่บๆโนๆเลย
จะเก็บในรถครับพี่น้อง
จ้าเดี๋ยวเราจะเก็บเพิ่มมด เดี๋ยวเอาไว้พบพ้อกัน คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า